แม้ว่า Ethereum The Merge จะผ่านไปแล้วด้วยดีครับในเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าราคาของ Bitcoin หรือแม้แต่ราคาของ Ethereum เนี่ยก็ได้ร่วงไปกว่าเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ภายในวันเดียวโดยวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาครับราคา Bitcoin ได้ร่วงต่ำกว่า สองหมื่น เหรียญครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่ง Bitcoin ครับแม้ว่าจะมีเหตุการณ์สำคัญอย่างเช่น Ethereum The Merge ที่ทำการ Merge ไปแล้วราบรื่นด้วยดีนะครับ แต่ว่าราคาของตลาด crypto หรือราคาสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกเนี่ยก็ยังคงต่ำลงเรื่อยๆนะครับ อาจจะเป็นเพราะเนื่องจากตัวเลข CPI ที่เกินคาดนะครับ คิดว่าการขึ้นดอกเบี้ยครั้งหน้าอาจจะสูงขึ้นนะครับทำให้ตลาดเกิดการ panic ขายสินทรัพย์เสี่ยงเหล่านี้ออกมาเพื่อเก็บเป็นเงินดอลลาร์นะครับ แถมทั้งเงินดอลลาร์เองเนี่ย ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยก็ยังได้แข็งค่าขึ้นมาทะลุ หนึ่งร้อยสิบ ไปที่เรียบร้อยครับทำให้ค่าเงินบาทของไทยตอนนี้ทะลุ สามสิบเจ็ด บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ไปแล้วครับทำ all time high ในช่วง สิบหก ปีของเงินค่าบาทไทยเลยนะฮะ และราคาของ Ethereum เองครับก็ได้ต่ำสุดในรอบ สาม อาทิตย์นะครับ โดยลงไปกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ในวันที่ทำ The Merge หรือวันที่ สิบห้า นั่นเองครับ ราคาของ Ethereum ได้ร่วงไปกว่า แปดเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ราวๆประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่ง Ethereum นะฮะเรามาดูกันครับว่าหลังจากผ่านตัว Ethereum The Merge ไปแล้วเนี่ย stat หรือสถิติของเหรียญ Ethereum เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเรามาดูที่ชาร์ตแรกกันก่อนนะครับ ชาร์ตแรกก็คือ Ether Burn หรือคือ Ethereum อี ไอ พี หนึ่งห้าเก้า ที่ทำการ burn ไปในแต่ละวันนะครับ ก็เห็นได้ว่าหลังจากวันที่ สิบสี่ ไปวันที่ สิบห้า นะครับ ก็ burn ค่อนข้างที่จะคงที่อยู่ครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ETH ต่อวันที่ทำการ burn ไปอยู่นะครับ ก็คือตัวเลขการ burn ของ Ethereum ก็ไม่ได้ได้ต่ำลงไปนะครับ ผมก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงที่ปกติสำหรับ Ethereum ที่เป็น Proof of Stake กับ Ethereum ที่เป็น Proof of Work ก็ยัง burn ใกล้เคียงกันอยู่นะครับ ต่อมาครับในส่วนของชาร์ตที่เป็น transaction fee นะคือค่าธรรมเนียมที่เก็บผ่านตัว Ethereum นะครับ ถ้าเทียบกับช่วงก่อน The Merge นะครับ ช่วงสักเดือนสิงหาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ETH หรือประมาณสัก หนึ่งจุดห้า ดอลถึง สอง ดอลพอมาถึงวันที่ สิบห้า ที่ทำการ merge ไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แตกต่างกันมากครับสำหรับตัว transaction fee นะครับ ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ETH เหมือนกันนะครับ ก็คือตัวเลขทั้ง Ethereum ที่ burn หรือ transaction fee เนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากตัวที่เป็น Proof of Work สักเท่าไหร่นะครับ ก็คือตัวเลขคล้ายๆกันเลยเนาะแต่ว่านะครับในส่วนของ Daily Block Reward หรือ Ethereum ที่ให้ reward สำหรับเหล่านักขุด หรือ Ethereum ที่เกิดขึ้นมาใหม่ในแต่ละวันเนี่ย สังเกตได้ว่าจากช่วงก่อนเนี่ย ก่อนที่ Ethereum The Merge ช่วงที่เดือน July ช่วงต้นปีเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย จะมี Ethereum ที่เกิดใหม่จากตัว Block Reward ที่เป็น Mining หรือนักขุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก หมื่นสอง หมื่นสาม ETH ต่อวันนะครับ แต่พอ Ethereum The Merge ทำการ merge เรียบร้อยวันที่ สิบห้า กันยาที่ผ่านมาทำให้ Ethereum ที่เกิดใหม่หรือตัว Block Reward ที่ให้กับเหล่า Staker ครับเหล่าที่เอา Ethereum ไปฝากเนี่ยเกิดขึ้นเพียงแค่ สามพันสองร้อย ETH เท่านั้นจาก หมื่น ETH อ่ะ เหลือแค่ สามพัน ETH เท่านั้นเองนะทำให้อัตราการเกิดใหม่ของ ETH นะครับซึ่งเมื่อก่อนจะอยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับก็คืออัตรา inflation rate ของตัวเหรียญ Ethereum นะอยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ แต่พอหลังจาก the merge ลงมาเนี่ยมันร่วงลงมาเหลือแค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง มันมันก็ยังไม่ได้เกิด deflation เลยซะทีเดียวนะมันก็เรียกว่า inflation หรือการเกิดใหม่หรืออัตราการเฟ้อของเหรียญ Ethereum เนี่ยลดลงมาจาก สี่เปอร์เซ็นต์ ลดลงมาเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแต่ตอนนี้มันยังไม่ได้เกิดในส่วนของ deflation อย่างที่ใครหลายคนได้คาดการไว้ว่าหลังจาก Ethereum The Merge เนี่ยอาจจะเกิดการ deflation ก็คืออัตราการ burn เยอะกว่าอัตราเหรียญที่เกิดออกมาใหม่นะก็ถ้าเกิดย้อนกลับไปดูที่ชาร์ตเดิมของเรานะครับอัตราการ burn อยู่ที่ประมาณวันที่ สิบห้า นะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ETH แต่ว่าอัตราการเกิดใหม่ของเหรียญ Ethereum ในวันที่ สิบห้า กันยาเหมือนกันก็อยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อย ETH ก็คือเรียกได้ว่า burn ไปครึ่งหนึ่งจากที่เกิดขึ้นมาใหม่จากเมื่อก่อนนี้ burn เพียงแค่เรียกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะ burn สัก สิบเปอร์เซ็นต์ จาก block reward ที่เกิดใหม่แต่ว่าพอหลังจาก Ethereum Proof of Stake มาเนี่ยหรือ Ethereum The Merge มาเนี่ยก็ได้ burn ไปกว่าครึ่งหนึ่งก็คือเกิดมาใหม่ก็คือ burn ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยก็ถือว่าเป็นอัตราที่เยอะแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นที่เป็น deflationary หรือเงินฝืดนะครับสำหรับตัวเหรียญ Ethereum นะและนี่ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งครับสำหรับตัวของ Ethereum นะที่ว่าทางกลตเนี่ยได้ทำการจับตาดูสำหรับเหรียญ Ethereum นะที่ผ่านการ The Merge มานะเพราะว่ามันมีในเรื่องของตัวที่เป็น Staker กับในส่วนของพวก lending ต่างๆที่เขาต้องการจะควบคุมพวกนี้นะครับเพราะว่าทางกลตเนี่ยมองว่าพวก Staker หรือพวก lending เนี่ยมันมีความเสี่ยงที่ว่าสำหรับคนที่เอาเงินไปฝากอะไรเงี้ยเขาก็เลยจับตาดูไว้ครับสำหรับตัว The Merge เนาะ Regulator เนี่ยก็จับตาดูเพ่งเล็งมากกว่าเดิมนะคือเขาเหมือนกับว่าอยากจะมาควบคุมในส่วนของ Ethereum The Merge เนาะก็ต้องรอจับตาดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะสำหรับทางกลตที่จะเข้ามาควบคุมในส่วนของ Ethereum นะครับก็จบไปแล้วนะผมสำหรับคลิปคลิปนี้นะคลิปคลิปนี้ก็ผมจะมาอัปเดตในส่วนของ Ethereum The Merge เป็นหลักนะครับว่าหลังจาก The Merge ไปเนี่ย stat ของเหรียญ Ethereum ต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะก็มีให้โชว์แล้วนะครับก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์อันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ